กราฟนี้นะเบิร์ตมันจะแสดงว่าในแต่ละไตรมาสมีสภาวะในการซื้อหรือขาย
อืม
LTF ออกมาแท่งสีฟ้านะครับแทนไตรมาสที่ 1 สีส้มไตรมาสที่ 2 สีเทาไตรมาสที่ 3 และสีเหลืองไตรมาสที่
อืม
4 10 ปีที่แล้วจะเห็นภาพนะครับว่าปกติเนี่ยนะครับ Q1 2 3เนี่ยมันจะขายอ่อนๆ3ไตรมาสรวมกันสักหมื่นล้านเองแต่หลังจากที่ LTF เนี่ยไม่มีขายแล้วก็คือเปลี่ยนมาเป็น SSF แทนเนาะตั้งแต่ปี 2020 มาเนี่ยก็เลยทำให้ LTF ถูกขายออกมาอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยมันจะมีแต่ลบมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีปี 2024 ไตรมาสรวมกันหมื่นล้านนิดๆปี 2021 เกือบ 20,000 ล้าน 2022 ทั้งปีเนี่ยนะครับขายมา
อืม
30,000 Q1 Q เดียวเนี่ยปาไป 50% เลย 2023 ทั้งปีเนี่ยก็สัก 22,000 2024 ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ทั้งปีจะขายเยอะนะแต่ว่า Q1 ครับขายมาประมาณสัก 10,000 ล้านนิดๆ 2025 เนี่ยนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ว่าจะขายออกมาครบหมดเนี่ย 14,000 ยอดขายปกติอีก 9,500 รวมกันนะ 23,000 กว่าล้านแต่ปัญหาคือเราอ่ะยังไม่รู้ตัวเลขที่ชัดเจนโดยปกติแล้วไตรมาสที่1เนี่ยมันจะขายออกมา
อืม
50% คือของจริงเนี่ยมันอาจจะขายออกมามากกว่านั้นก็ได้ถ้า 50% ของ
ครับ
23,000 ประมาณ 11,000 12,000 แล้วจริงไหมแต่อย่างที่บอกเรายังไม่รู้ว่าตัวเลขจริงออกมาเนี่ยมันเท่าไหร่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็พยายามไปซักกันบัตรด้วยถามเพื่อนๆที่ทำงานประจำอยู่ในออฟฟิศหรือดูพันทิปก็แล้วแต่จะค้นพบว่าเกือบทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับ
เออ
LTF เนี่ยคือขายอย่างเดียวเลยเป็นไปได้เหมือนกันว่า
อืม
LTF เนี่ยอาจจะถูกขายออกมามากกว่าที่คาดการณ์คือ 50% นั่นเอง